สวัสดีครับ วันนี้ผมตาฟจาก Ford ปทุมธานีนะครับ วันนี้มาอยู่กับตัว Nextgen Ranger นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น XLT นะครับ เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวนี้พามาชมกับ ชุดแต่งนะครับ ตัว XLT นะครับ เป็นตัว ติดเป็นตัว วาย เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวสกู๊ปด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ ตัวนี้จะมีตัวอักษรเป็นตัวแรดนะครับ จะมีตัวเป็นม้ากับตัวแรดนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับ จะมีไฟ daytime มาให้แล้วนะครับ ติดตัวชุดครอบ ไฟนะครับ เพิ่มเติมให้ ด้านหน้านะครับจะเป็นตัว กระจังหน้านะครับ แบบแรปเตอร์นะครับ จะมีไฟสามจุดนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นตัวตะแกรง รังผึ้งนะครับทำให้ ระบายอากาศได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับ จะเป็นตะแกรงขนาดใหญ่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดแต่ง Y นะครับ ด้านล่างนะครับ จากปกติเดิมๆนะครับ ตัว Y เขาจะเป็นด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ แต่ตัวนี้ ทำเป็นสีดำเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ ตัวชุดด้านล่างตรงนี้นะครับ ปกติจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ แต่เป็นตัวนี้ทำเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วเป็นตัวชุด Y นะครับ ด้านข้าง ตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนปีกนกนะครับ แต่โช้คจะเป็นโช้คเดิม นะครับ เปลี่ยนแม็กยางนะครับ ตัวนี้ เป็นแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางเป็นยางคอสมิกนะครับ ซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่ สามสามสิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ เรามาชมภายในของ ตัว XLT กันนะครับ ภายในนะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตะเข็บเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีของตะเข็บได้นะครับ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นให้นะครับ พวงมาลัยนะครับของตัว Ranger ทุกรุ่นนะครับ จะเป็น พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะมี Cruise Control มาให้นะครับ หน้าจอนะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ มี Wireless Charging ให้นะครับ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ แมนนวลนะครับ หก สปีด ตัวกุญแจนะครับจะเป็นรีโมทนะครับ เป็น Push Start มีตัวไฟออโต้ให้นะครับ ตัวนี้รถนะครับจะทำการ ยกนะครับ สาม นิ้วนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ ตัวราวหลังคานะครับ ตัวนี้ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ เป็นสีดำนะครับ ติดคิ้วกันสาดให้นะครับ ด้านหลังนะครับ ติดเป็นโรบาเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีเป็น ไฟ แอล อี ดี นะครับ ติดเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ ด้านท้ายจะมีตัวชุดครอบนะครับ ติดเป็นชุดครอบ ford นะครับ จะเว้นตำแหน่งของโลโก้นะครับ จะมี ตัว กล้องถอยนะครับ อยู่ใต้โลโก้ ตัวนี้จะไม่บังนะครับ
ยังไงมันก็ต้องเห็นทั้งตัวนะ มันไม่เห็นชื่อหรอกแล้วเธอก็เดิน
กันชนท้ายคันนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ จะเป็นกันชนท้ายเหล็ก ตัวนี้จะมีห่วงนะครับ สีแดงนะครับ สองตำแหน่ง มีไฟสองป้ายทะเบียน สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจนะครับ ตัว Ford NextGen นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger หรือว่าเป็น Everest นะครับ ทักเข้ามาสอบถามกับตาฟได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับ ไม่ว่าอยากแต่งแบบนี้หรือแบบไหนนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไป นะครับ วันนี้ตาฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ